แม่แพรว แม่แพรวพราว
เออ
ว้า แม่ ร้องเพลงนี้แทนหนูเนี่ยหนูสิกินเหล้าสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ โอ้ยก็ว่าสิเป็นผู้ฟังสันดอก
บ่ละ ร้องให้เพลงเดียวซะสิกินเหล้าเสียดายเงิน
โอ้ย สวัสดีค่ะ บอสเอลากเขาขึ้นเวทีบัดเนี่ย
บ่ได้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 ค่ะสิมานั่งฟังบ่ได้เดี๋ยวนี้
ก็ยังว่าสิเป็นผู้เบิ้งให้กูเบิ้งจักมือแน่สันนิด
บ่
โอ้ย อาขวมึง
ให้เอาเงินสักก่อนซากันกี่บ่
เออเอาสัน
มันสิขาดตอนได้แม่
โอเค
เอาแต่เริ่มต้นได้บ่อาจารย์เอาแต่เริ่มต้นซะเดี๋ยวค่อยขอกินเรา
ตอนนี้เหตุการณ์ว่าปกติละเด้
บ่ปกติแล้วหน้าเวทีเริ่มสิตีบิวจิตแล้วตอน
บอบิวจิตเริ่มสิบอคือเก่าแล้วแต่ว่าแพ้เผาเริ่มสิลิ้นพันกันแล้ว
อ่ะ ยืนบ่อยู่ละเด้เนี่ย จ้าเอามาบัดนี้ข่อยมีผู้รองแทนแล้ว
โอเค บอลองซอยกันลองซอยกัน
เอามา ภาษาเราข่อยเอาเขาทั้งหูก็ได้ตัวบ่ได้ยากเลยล่ะ
ลองซอยกันเพราะว่าฉันลองสูมือฉันก็หลง
มีเนื้อไหมติดเนื้อไว้
โอ้ใจเลย อีหลีติ นี่ ละเห็นมาน้องผู้หาย อย่าฝ่านายดอกฮันนี่ เห็นมาดำปีป
แม่มันบ่ได้วางสัน
ี
มันว่าจังสันมันบ่ได้ว่าจังสันมันวางสิ
มาจากไหน มันมาจากไหน
เห็นหีดำปีปี แม่นค่ะแม่
ดำอีหลีหมาสีแม่มึง
เอาว่าไหมว่าไหม
มาไหมเนาะ
แม่น
เห็นว่าหีดำปีปี ถึงดำน้องก็ดำแต่ดาก ไม่ได้ดำหอดปากดำแต่ดากกับมอย
ไอ้คักบัดนี้
เห็นว่าหีดำปีปี อย่าเป่าขี้ดอกเหือกาย ขอเว้านำเนนาชาย อย่าเป่า
อายอย่างนี้ ปะแนม น้อง
เลิศ
บอกคือเก่าเลยเด้ดิบอกคือเก่าแล้ว
เลิศ กูบอกแล้วว่ากูลองสมือกูก็หลง บ่าวเดือนนี้สาวผู้หายเบาน้ำอายอายบ่มอง ทุกคนมอว่าดีมีจังเอิญมีน้องเมามามองน้องแสนเสง สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง อาหักอีหลีอ่อนลองนอนคิดต่อแต่เขารู้ต้นเฮาเบาบ่แค่ ไป
คนจนแพ้คนมีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่คนจนแพ้คนมีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่เศร้าเอาใจอีนางโลดสู่เจ็บซ้ำอย่าสนเจ็บมากล้นหักน้องส่งในเจ็บปานไหนกะสิทนเด้ออายเขามีป้ายสีแดงขับเซินได้หนีบ่เอินตามงอบ่สน
เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายบ่สน โอ้คนจนอย่างน้องอายมาบอกตำใจงอที่ได้ยังเกียดเรา
สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงเนอเรา แรกรักเคยเอาใจพอคนไม่เลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน
เจ๊ เป็นวงน้อยก็ยังเอาเกิดก็เย็นเขาใส่เป็นวงน้อยก็ยังเอาเกิดก็เย็นเขาใส่ยู่เสียใส่ให้ยังยังแต่ด้วยเป็นใส่แม่
กันก็ได้เลยคนได้เบิกกันในบัญชีอ้ายเขามีความหมายกว่านางนอง กว่านางน้องเออ
โอ้โห เอาซับนี่แหละเนาะ
โอ้ยขอบคุณแม่แมวนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาดามไก่ขอบคุณบอสเอนะคะ เล็กๆน้อยๆขออนุญาตไปล้างห้านเด้อบัดเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะแม่